Hey yo, what's up guys? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมจะมารีวิวนะฮะของเล่นสุดพิเศษเลยนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่า fingerboard ของเรานะฮะตอนนี้คือแบบว่าเลิศไม่ไหวนะฮะ เพราะว่านะฮะมีแบรนด์นะแบรนด์หนึ่งนะฮะเขาได้นำ fingerboard เนี่ยไปอยู่ในแพ็กเกจนะฮะในรูปแบบของของเล่นที่เล่นได้นะทุกคน จริงๆแล้วบีมมองว่า fingerboard เนี่ยมันเป็นของเล่นที่เสริมทักษะด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่ามีแบรนด์นี้นะเขานำไปเป็นแพ็กเกจไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะนั่นก็คือทะแดน Hot Wheels นั่นเองนะฮะซึ่ง Hot Wheels เนี่ยทุกคนเคยได้ยินแต่เป็นแบรนด์ของรถใช่ไหมฮะรถเหล็กสะสม Hot Wheels นะฮะแต่ตอนนี้นะ Hot Wheels เขานะฮะได้ทำเป็น fingerboard นะฮะใส่เข้ามาในนี้เป็นแพ็กเกจแบบนี้นะฮะแล้วก็มีลายสวยๆนะให้เรานะได้เลือกด้วยนะฮะสำหรับลายที่พิมเลือกมานะเป็นลายของ Marvel นะฮะเป็นลายของ Marvel ซึ่งตัวนี้ก็เป็นนี่เลยค่ะ ส่วนลายที่เลือกมานะก็คือกัปตันมาเวลนะ Cap Marvel นั่นเองนะคะอ่าเป็นลายแบบผู้หญิงผู้หญิงไงแพ็กเกจของเขาเนี่ยคือดูดีเลยนะคะอ่านี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน มีเป็นเอ่อ fingerboard มาให้หนึ่งอันนะคะแล้วก็เป็นรองเท้าเท่ๆนะฮะอ่ะแพ็กเกจดูดีนะคะเป็นกระดาษแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นซีลพลาสติกนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในรุ่นของ Marvel อ่ะบีมาตามหาอยู่หนึ่งอันก็คือตามหาเจ้าชายทีชาลานะคะหรือว่า Black Panther นั่นเองนะคะคือเขาบอกว่าทำมาอยู่ ห้า ลายนะฮะซึ่งจะมีลายแรกก็คือ Iron Man นะฮะ Iron Man นะฮะลายที่สองก็คือ Black Panther นะคะลายที่สามก็เป็นกัปตัน Marvel นั่นเองลายที่สี่ก็จะเป็นตัว Ant-Man ค่ะ Ant-Man นะคะ Ant-Man ลายที่ห้าก็เป็น Spider-Man นะถ้าใครสาย Marvel เนี่ยแนะนำว่าให้ไปเก็บสะสมเลยทุกคนคือเอาเวลามาเรียงกันเนี่ยมันเท่มากๆนะส่วนตัวบิมก็เป็นแฟนคลับนะฮะของ Marvel อยู่แล้วนะฮะอ่าเราก็ต้องเก็บให้ครบนะฮะแต่ว่าตอนนี้บิมเพิ่งหาได้ลายเดียวก็คือลายกัปตัน เอ่อ Marvel นั่นเองนะคะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแกะกันเลยดีกว่าว่าข้างในนะคะเป็นอย่างไรนะคะแล้ว fingerboard เนี่ยมันเล่นได้จริงๆไหมหรือว่ามันแค่ใส่รองเท้าแล้วก็แค่วิ่งวิ่งอย่างเดียวนะคะอ่ะไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตแกะแบบประนีประนอมนิดนึงนะคะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็แกะแล้วนะคะ แกะแล้วเดี๋ยวเราให้ดูรองเท้าก่อน รองเท้าน่ารักมากทุกคนรองเท้าน่ารักมากคือรู้สึกว่าเหมือนเป็นโมเดลไปแล้วนะคะอ่ะดูสิมีอะไรให้เราได้ดูด้วยอุ๊ยมันเหมือนมีอะไรข้างๆได้ด้วยอ่ะอ๋อมันแค่มีอะไรข้างๆแต่ว่ามันมันบีมองแล้วมันเหมือนแงะได้อ๋อมันแงะไม่ได้ทุกคนมันแงะไม่ได้หรือเปล่า อืมจริงเหรออุ้ยแงะได้สิ อ๋อคือแกะออกแกะออกเพื่อแบบว่าเวลาเราไปเกาะแผ่นนั่นเองมันจะได้แบบติดติดตามติดตามรองเท้ามาด้วยน่าจะเป็นเวนั้นนะคะเอออันมันแกะได้อันนี้มันแกะได้ทุกคนข้างล่าง มันแกะได้นะคะถ้าไม่แกะมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ไม่แกะก็เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเหมือนรองเท้าเล่นสเก็ตบอร์ดพอแกะแล้วก็เป็นอย่างนี้ฮะ อ่ะโอเคงั้นไหนๆก็แกะแล้วก็แกะไปเลยทั้งสองอันแล้วกัน แกะแล้วนะคะโอเคหลังจากนั้นทุกคนเรามาดูแผ่นกันก่อนนะคะนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของแผ่นนะคะของ Hot Wheels นะคะเป็นหน้าตาแผ่นของ Hot Wheels นะคะด้านนี้เขาก็ให้เป็นกระดาษทรายเขียนว่า Marvel แล้วก็เป็นแบบ Hot Wheels นะคะกระดาษทรายก็ รู้สึกมันจะติดมือเหมือนกันนะมันจะติดมือนะอ่ะเรามาดูในช่วงของ truck และล้อกันดีกว่านะคะ อันเนี้ยจะไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆอย่างแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาจะมีเวในการไขได้นะคะเป็นเป็นหกเอ่อเป็นสี่รูไขได้แต่ของ Hot Wheels เนี่ยคือเหมือนทำมาติดกับแผ่นไปเลยนะคะคือไขออกไม่ได้เปลี่ยน truck ไม่ได้นะคะทุกคน เปลี่ยน truck ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบ เป็นเหมือนจะเป็นเหล็กเหล็กอลูมิเนียมหรือยังไงเนี่ยแหละค่ะอ่าแล้วที่สำคัญคือเขามี bushing ด้วยนะ เออแต่ว่ามันเป็นเหมือนเป็นน็อตหมุดอะทุกคนคือมัน ฝังอยู่ในนั้นมันเอาแกะออกไม่ได้นะคะเนี่ยมี bushing ด้วยใส่ๆตรงนี้ อ่ะ แต่ว่าแกะออกไม่ได้นะฮะล้อก็เป็นพลาสติกนะคะน่าจะเป็น ซี เอ็น ซี นะคะไม่รู้วิ่งแล้วลื่นไหมเดี๋ยวต้องลองวิ่งดูก่อนนะคะแต่นี่คือเนี่ยค่ะ หน้าตาของ truck เนี่ยหน้าตาของ truck หน้าตาของล้อจะประมาณนี้นะคะส่วนแผ่นสกรีนดูดีเลยนะแผ่นสกรีนคือดูดีมากๆนะคะ เลิศเลิศไม่ไหว อ่ะเรามาดู shape กันดีกว่านะคะ shape ของเขาก็จะเป็นแบบว่าถ้าเราเป็น fingerboard เราเนี่ยคงจะเรียกเป็นคลาสสิกนะคะไม่ถึงกับ high เพราะว่า concave อะไรพวกนี้ก็กำลังดีนะคะเป็นคลาสสิกนะคะก็เป็น medium concave นะคะเพราะว่าตรงกลางก็จะลึกนิดนึงนะคะอ่า medium concave นะคะเป็นทรงคลาสสิกนะคะอ่า medium kick แล้วก็ medium concave นะคะ อ่ะแผ่นนะคะบิมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่มิลลิเมตรค่ะดูจากทรงแล้วน่าจะเป็นสามสิบสี่มิลลิเมตรนะคะอ่า โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอแบบ ไปไถก่อน คือจะบอกว่าไม่เคยเล่นเลยนะคะไม่เคยเล่นไม่เคยผ่านการจับแผ่นของ Hot Wheels มาก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาไถดู เออ มันไม่ถึงกับฝืดทุกคน แต่มันก็ไม่ถึงกับวิ่ง มันก็ถือว่ายังลื่น ยังลื่นกว่าแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เคยทำมาก่อนหน้านี้แล้วกัน อ่ะ มัน มันไม่ใช่แบบพลาสติกแบบว่าไม่มีลูกปืนอะมันก็เป็น feel แบบเหมือนมีลูกปืนหน่อยๆอะเออ มันก็ยังวิ่งอยู่นะ ไม่ถึงกับฝืดมาก วิ่งอยู่ทุกคนเห็นปะ วิ่งอยู่ นะฮะ เดี๋ยวเราลองมา ollie กันดีกว่านะฮะ ollie ollie กับแผ่น Hot Wheels นะฮะ โอ้โห กระดาษทราย ก็พอได้นะทุกคนพอได้ เอ้ย มันก็ติดนิ้วอยู่นะ มันติดนิ้วอยู่นะ เอ้ย ดูดี อ่ะ ความ อ่า คือต้องใช้ทักษะในสมัยก่อนนิดนึง เพราะว่าเมื่อก่อนเราเล่นกระดาษทรายใช่ไหม อ่า มันก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวลอง kickflip ดิ เฮ้ย มันดู มัน มัน มันเหินอยู่นะทุกคน มันเหินอยู่นะ ว้าย มันเหินอยู่นะ เฮ้ยทุกคน มัน kickflip ได้ ซิตี้ ฮู้นะ เดี๋ยวถ้าฮิวได้นี่เลิศนะ เฮ้ย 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 ฮิวได้ นอน นอน ลอง nollie flip ลองเล่นท่าฝืนธรรมชาติดู เฮ้ย มันก็ได้นะ เฮ้ย มันก็ได้นะ เฮ้ย ถ้าฮิวได้อะไรได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ แผ่นเขาทรงเขาดีอยู่นะทุกคน แผ่นเขาทรงเขาดีอยู่นะ เอาจริงๆ ความยาวเราคิดว่าน่าจะประมาณร้อยหนึ่งนะฮะ ดูจากทรงแล้วนะคะ เฮ้ย มันโอเคเลยนะเนี่ย ทำมาเล่นไป เราว่านะ ส่วนตัวนะ ถ้าติด grip tape ที่เป็นโฟมเข้าไปอ่ะ เฮ้ย เราว่าเล่นได้เลย เอาจริงๆ เราว่าเล่นได้เลย ที่เราอาจจะยังเล่นไม่ได้ไม่ถนัด เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามันติดกระดาษทราย แล้วเราชินกับการที่เรา ติด grip tape โฟมนั่นเองนะฮะ อ่ะ เขามีรองเท้ามาให้ใส่กับนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้แบบนี้นะฮะ นี่ โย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  อะไรนะ เราก็เล่นไม่เป็นนะ เวลาที่เขาเต้นกัน b-boy อ่ะ เดี๋ยวนะ ใส่รองเท้าดีๆก่อน โยโยไง ยังไงวะ เออ เอาดิ เอาดิ นี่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 หมุนควงตัว อ๋อ ได้นะ ได้นะ <laughs> อะไรของเราเนี่ย อ่ะ ลองมาดูดิ อ๋อ คือมันต้องใส่เข้าไปในแผ่นใช่ไหม แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ใช่ปะ เอ้ย นี่ไง มันเป็นเหมือนกับถ่ายวิดีโอเท่ๆได้เนี่ย เห็นปะ เวลาแบบ ollie แต่มันก็ได้แค่ ollie ปะ มันไม่น่าจะ flip ได้นะ นี่ ollie fakie fake เออ มันก็แบบเป็นแบบ fingerboard ลีลาอะไรเงี้ย อืม ต้อง <coughs> ไปเล่นกับ ramp ที่มันเป็นแบบ ramp ตัว U เออ มันก็ได้นะทุกคน อ๋อ Ollie ปุ๊บ นี่ นะฮะ ollie frontside ได้นะ ได้อยู่นะ มันก็แบบ เออ เป็นแบบการโชว์ลีลาอะไรเงี้ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูใกล้ๆ เนี่ย เวลามันติดบอร์ดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นเวแบบนี้เลย ใส่รองเท้าแล้วนะฮะ นี่ก็ติดแน่นเลยนะเนี่ยทำมันเล่นไป ติดแน่นเลย จะกระโดดแบบติดนิ้วไว้ถ่ายวิดีโอเท่ๆนะฮะ เออ มันก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับตัว Hot Wheels นะฮะ Skateboard Fingerboard นะฮะ เออ ใช้ได้นะสำหรับตัวบีมก็ ก็ส่วนตัวก็ชอบนะ เพราะรู้สึกว่ามันห่างหายจาก การที่เราอะสะสมพวกพวกลายแบบนี้ไปนานมากแล้ว คือบีมเองบีมก็ไม่ได้สะสมลายพวกนี้มานานมากแล้วนะฮะ ก็รู้สึกว่าพอมี Hot Wheels เข้ามาเนี่ยทำให้บีมรู้สึกว่า เฮ้ย การเป็นนักสะสมของเราจะกลับมาอีกแล้วใช่หรือไม่นะฮะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ อยากสะสมให้ครบ ห้า ลายของ Marvel เลยนะ เพราะบีมก็เป็นแฟนคลับ Marvel จริงๆ ชอบมากๆ โดยเฉพาะ Black Panther นั่นเองนะคะ นี่นะคะก็เป็นแผ่นนะของ Marvel นะฮะ แล้วก็ของเป็นที่ทำกับ Hot Wheels นะคะ นี่แล้วก็รองเท้าสองข้างแบบนี้นะฮะ ดูดีนะคะ ดูดีสายสะสมสายเก็บนะคะไม่ควรพลาดนะ จริงๆ สายเล่น fingerboard เนี่ยก็น่าเก็บไว้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจริงๆ มันเล่นได้ดีนะ แค่อาจจะต้องเปลี่ยน grip tape หรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าใครอยากเล่น feel กระดาษทรายแบบ real ๆ ก็เล่นได้นะทุกคน เมื่อกี้มันก็kickflip ให้ดู heelflip ก็ยังได้ nollie switch ก็ยังได้นะคะสำหรับใครนะที่สนใจนะฮะ เจ้าตัวนะฮะ Hot Wheels นะฮะ Fingerboard Skateboard นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็สามารถนะ ไปหาซื้อกันได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะฮะ แต่ว่าตัวบิมเองบิมไปซื้อจาก Toys R Us มานะที่เมกะบางนานะทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในตามห้างทุกคนในแผนกของเล่นนะคะก็ไปเลือกซื้อหาซื้อกันได้ และไม่ได้มีแค่ลายมาเวลมีลายมากกว่านั้นอีกเยอะนะฮะอ่ะถ้าใครสนใจก็ไปหาสั่งซื้อกันได้นะฮะก็สำหรับวันนี้นะบิมก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะ thank you for watching ค่ะ